โดยปกติแล้วผมเป็นคนชอบแสงแดดมากๆเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้โลกมันร้อนขึ้น แดดก็แรงขึ้นทุกวันนะครับ แล้วก็สภาพผิวของเราเนี่ยก็เปลี่ยนไปทุกวันเหมือนกัน ผมกำลังจะพูดถึง สารประกอบสำคัญที่ช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสมดุลแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น นั่นคือกลูตาไทโอนครับ กลูต้าเนี่ยนะครับมีบทบาทสำคัญมากในการดูแลสุขภาพผิวทำให้ผิวเนี่ยนุ่มลื่น มีความชุ่มชื้นนะครับ เนียนและก็กระจ่างใส และการนำกลูต้าเข้าสู่ร่างกายนั้น สามารถทำได้หลายทางด้วยกันนะครับ บางคนเนี่ยเลือกวิธีการฉีดนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยมั่นใจในการรับประทานกลูต้าเข้าสู่ร่างกายมากกว่า ที่สำคัญนะครับ ต้องเป็นกลูต้าแท้ที่มีความเข้มข้นสูง และมีปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้นครับ